สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะ เป็นการหารตัวเลขสามหลักที่มีเศษ มาดูที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรก ห้าร้อยหกสิบสาม หารด้วยสี่ นักเรียนก็ต้องท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ท่องสูตรคูณแม่สี่ใช่ไหมคะ เริ่มหารเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากตัวแรกไปตัวด้านหลัง ตัวแรกก็เริ่มจากเลขห้านะคะ แล้วก็ไปต่อไปเรื่อยๆจนถึงด้านหลังนะคะ ท่องสูตรคูณแม่สี่เลยค่ะ สี่คูณอะไรได้ห้า สี่คูณหนึ่งได้สี่ สี่คูณสองเท่ากับแปด มันเกินเลขห้าไปแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องเลือกตัวที่ใกล้เคียงที่สุด แต่มีค่าน้อยกว่าห้า ก็คือสี่คูณหนึ่งได้สี่ นักเรียนนะคะ ก็เขียนเลขหนึ่งด้านบนเลขห้า สี่ ตัวนี้ใช่ไหมคะ คูณหนึ่ง เท่ากับสี่ เขียนเลขสี่ด้านล่างเลขห้า ใส่เครื่องหมาย ลบ ขีดเส้นใต้ ห้าลบสี่ได้หนึ่ง เอาหกลงมา ต่อไปนะคะ นักเรียนดูตัวต่อไป สี่คูณอะไรได้สิบหก สี่คูณสอง แปด สี่คูณสามเป็นสิบสอง สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก เจอแล้วนะคะ สี่คูณอะไรได้สิบหก ก็คือ สี่คูณสี่ ด้านบนนักเรียนก็ใส่เลขสี่ สี่คูณสี่ เท่ากับสิบหก ใส่สิบหกไว้ด้านล่าง ใส่เครื่องหมาย ลบ ขีดเส้นใต้ สิบหก ลบสิบหก ได้ ศูนย์ อ่ะ เอาสามลงมา ต่อไปนักเรียนก็ดูอีกว่า สี่คูณอะไรได้สาม นักเรียนมาดูซ้ายมือนะคะ สูตรคูณที่เราท่องกันเมื่อกี้ สี่คูณอะไรได้สามไม่มีนะคะ สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่ ฉะนั้น สี่คูณอะไรได้สามก็ต้องเป็น สี่คูณศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งมีก็มีค่าใกล้เคียงสามที่สุดนะคะ อ่ะ ด้านบนนักเรียนก็ใส่เลข ศูนย์ สี่คูณศูนย์ ได้ ศูนย์ ใส่เครื่องหมาย ลบ สามลบศูนย์ก็ได้ สาม หมดแล้วนะคะ ตัวเลขที่เป็นตัวตั้งด้านใน ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เศษก็คือเลขสาม ตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เศษสาม อ่า เขียนไว้ด้านบนด้วยนะคะ เวลาตรวจคำตอบเช่นเคยค่ะ นำคำตอบที่ได้คูณกับตัวที่ไปหาร แล้วก็บวกกับเศษ ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณ สี่ บวก สาม ลองคูณดูนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณด้วย สี่ สี่คูณศูนย์ได้ ศูนย์ สี่ สี่ สิบหก เขียนหกทด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เป็น ห้า บวกอีก สาม ห้าร้อยหกสิบ บวกอีก สาม ก็เป็น ห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเท่ากันกับตัวตั้งนะคะ แสดงว่าข้อนี้คำตอบได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถูกต้องค่ะ เรามาดูกันต่อที่ข้อที่สามนะคะ ฝั่งขวามือ นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะคะ ครูจะไม่ทำให้นักเรียนดูทุกข้อนะ อ่ะ ข้อที่สาม แปดร้อยเก้าสิบแปด หารด้วยแปด เช่นเคยนะคะ หารจากตัวแรกไปตัวด้านหลังเรื่อยๆ หารด้วยแปด นักเรียนก็ท่องสูตรคูณแม่แปด ตัวแรก แปด คูณอะไรได้แปด แปด คูณหนึ่งได้แปด เราเจอแล้วนะคะ แปด คูณอะไรได้แปด ก็คือ แปด คูณหนึ่ง ด้านบนก็ใส่เลข หนึ่ง เมื่อกี้ แปด คูณหนึ่ง เท่ากับ แปด ใส่เครื่องหมายลบ แปดลบแปดได้ ศูนย์ เอา เก้า ลงมา ต่อไป แปด คูณอะไรได้ เก้า มีไหมเอ่ย แปด คูณหนึ่งได้ แปด แปด คูณสองได้ สิบหก มันเกินจาก เก้า ไปแล้วนะคะ ฉะนั้นตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ แปด คูณหนึ่งได้ แปด ด้านบนเลขเก้า ก็ใส่เลขหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แปด คูณหนึ่ง ได้เท่ากับ แปด ใส่เครื่องหมายลบ เก้า ลบแปด ได้ หนึ่ง เอา แปด ลงมา ตัวต่อไปนักเรียนก็ดูอีกว่า แปด คูณอะไรได้ สิบแปด นะคะ ท่องสูตรคูณแม่แปดต่อ แปด คูณสองได้ สิบหก แปด คูณสามได้ ยี่สิบสี่ มันไม่มีนะคะ แปด คูณอะไรได้ แปด มีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ แปด คูณสองได้ สิบหก นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ด้านบน นักเรียนใส่เลข สอง ด้านล่างนักเรียนก็นำแปดมาคูณสอง แปดคูณสองได้เท่าไหร่คะ ได้ สิบหก ใส่ สิบหก สิบแปด ลบ สิบหก ได้เท่าไหร่คะนักเรียน แปด ลบหก ได้ สอง เราก็ได้คำตอบข้อนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง เศษเท่าไหร่คะ เศษสอง ด้านบนใส่ไว้ด้วย หนึ่งร้อยสิบสอง เศษสอง ตรวจคำตอบ เอาคำตอบที่ได้คูณกับตัวที่ไปหารนะคะ เป็น หนึ่งร้อยสิบสอง คูณแปด แล้วก็บวกด้วยเศษ หนึ่งร้อยสิบสอง คูณแปด แปดสองสิบหก เขียนหกทด หนึ่ง แปดหนึ่งแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า แปดหนึ่งแปด บวกอีกสอง ก็ได้เป็น แปดร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเท่ากันนะคะ กับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้คำตอบที่เราได้ถูกต้องค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นต่อจากหน้าเมื่อกี้นะคะ เป็นข้อที่ห้าและข้อที่เจ็ด เหมือนเดิมค่ะ ฝั่งขวามือนักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ ข้อแรก ห้าร้อยห้า หารด้วยสอง หารทีละตัวเริ่มจากเลขห้า ท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ท่องสูตรคูณแม่สอง สองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสองได้สี่ สอง สาม หก เกินแล้วนะคะ ไม่มีนะคะ สองคูณอะไรได้ห้า มีที่ใกล้เคียงคือ สองคูณสี่ได้หก สองคูณสองได้สี่นะคะ ฉะนั้นด้านบนก็ใส่เลข สอง ด้านล่าง สองคูณสอง ได้สี่ ใส่เครื่องหมายลบ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง เอาศูนย์ลงมา ต่อไปนักเรียนดูอีกค่ะ สองคูณอะไรได้สิบ ต้องสูตรคูณแม่สองต่อ สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ เราเจอนะคะ สองอะไรได้สิบ คือ สองคูณห้าได้สิบ ฉะนั้นด้านบนเลขศูนย์ใส่เลข ห้า สองคูณห้า ได้ สิบ ใส่เครื่องหมายลบ สิบลบสิบได้ศูนย์ ขีดเส้นใต้ค่ะ เอาห้าลงมา สองคูณอะไรได้ห้า มีไหมเอ่ย เมื่อกี้เราท่องสูตรคูณกันแล้วใช่ไหมคะ มันไม่มี มีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ สองคูณสองได้ สี่ ฉะนั้นด้านบนเลขห้า เช่นเคยค่ะ ใส่เลขสอง เกิดมาจาก สองคูณสอง เท่ากับ สี่ ใส่เครื่องหมายลบ ห้าลบสี่เหลือ หนึ่ง ฉะนั้นข้อนี้คำตอบด้านบนก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง เศษก็คือหนึ่งค่ะ สองร้อยห้าสิบสอง เศษหนึ่ง ตรวจคำตอบนะคะ เอาคำตอบที่ได้ คูณกับตัวที่ไปหารแล้วก็บวกด้วยเศษ ข้อนี้ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบสอง คูณสอง บวกเศษหนึ่งนะคะ ลองคูณกันดูค่ะ สองร้อยห้าสิบสอง คูณสอง สองคูณสองได้สี่ สองห้าสิบเขียนศูนย์ทด หนึ่ง สอง สอง สี่ บวกอีกหนึ่งเป็น ห้า แล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็น ห้าร้อยห้า นะคะ เท่ากับ อ่ะ คุณครูเท่ากับแล้ว ห้าร้อยห้า นะคะ เท่ากันนะคะ กับตัวตั้ง ฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่เราได้ถูกต้องค่ะ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป แปดร้อยสอง หารด้วยห้า ท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ท่องสูตรคูณแม่ห้า เริ่มหารตัวแรกที่เลข แปด ห้าคูณหนึ่งเท่ากับห้า ห้าคูณสองเท่ากับสิบ อ่า ห้าคูณอะไรได้แปดไม่มี มีที่ใกล้เคียงก็คือ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ฉะนั้นนักเรียนก็เลือกตัวนี้ค่ะ ห้าคูณอะไร ห้าคูณหนึ่ง ด้านบนเลขแปดใส่เลขหนึ่ง ห้าคูณหนึ่ง ได้ ห้า ใส่เครื่องหมายลบ แปดลบห้าได้สาม เอาสองลงมา อ่ะ ต่อไปนักเรียนดูอีก ห้าคูณอะไรได้สามสิบสอง ไปท่องสูตรคูณแม่ห้าต่อค่ะ ห้า สาม สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ เจอแล้วนะคะ ก็คือ ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด เท่ากับสามสิบห้า ถ้าเป็นห้า เจ็ด สามสิบห้า เนี่ย มันจะเกินสามสิบสองไปนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ไม่ได้ เราจะไม่เลือกตัวนี้ เราจะเลือกตัวที่น้อยกว่า ฉะนั้นด้านบนก็ใส่เลข หก ห้า คูณหก สามสิบ ใส่เครื่องหมายลบ สองลบศูนย์เหลือสอง เอาแปดลงมา นักเรียนก็ดูอีกค่ะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบแปด เรามาดูที่สูตรคูณที่เราท่องกันนะคะ มีไหม ไม่มี มีที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ ห้าคูณห้า ได้ยี่สิบห้า ฉะนั้นนักเรียนต้องตอบเลขห้าไว้ด้าน บน ห้าคูณห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า ด้านนี้ใส่ยี่สิบห้า ใส่เครื่องหมายลบ ยี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า ก็เหลือสาม ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เศษ สาม ร้อยหกสิบห้า เศษสาม ตรวจคำตอบเช่นเคยค่ะ คำตอบที่ได้ คูณกับตัวที่ไปหาร แล้วก็ หาบวกด้วยเศษก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า คูณห้า บวกสาม หนึ่งหกห้า คูณห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า เขียนห้าทด สอง ห้า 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 หก สามสิบ บวกสอง เป็น สามสิบสอง เขียนสองทด สาม ห้า หนึ่ง ห้า เป็นแปด บวกกับสาม ก็เป็น แปดร้อย สามสิบ อ่ะ คุณครูเขียนผิดเป็นร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเท่ากันนะคะ กับด้านบน แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องค่ะ ไปดูหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ ยี่สิบสอง หน้าที่ ยี่สิบสอง ต่างจากหน้าเมื่อกี้นิดเดียวก็คือเขาให้นักเรียนทำยังไงคะ ใส่โจทย์ไปเอง เช่นเคยค่ะ ตัวตั้งเขียนไว้ตรงไหนเอ่ย ตัวตั้งเขียนไว้ด้านใน ตัวหารเขียนไว้ด้านนอก อ่ะ ตัวตั้งเขียนไว้ด้านใน อ่ะ สักครู่นะ ปากกาครูขึ้นมาแล้วค่ะ ตัวตั้งเขียนไว้ด้านในก็เป็นแปดร้อย ตัวหารเขียนไว้ด้านนอกก็เป็นเลขเจ็ด หารทีละตัวเริ่มจากเลขแปด ท่องสูตรคูณแม่เจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ เกินแปดไปแล้วนะคะ ฉะนั้นตัวที่ใกล้เคียงคือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ด้านบนนักเรียนก็ใส่เลขหนึ่ง ด้านนี้เจ็ดคูณหนึ่ง ได้ เจ็ดใส่เครื่องหมายลบ แปดลบเจ็ดเหลือ หนึ่ง เอาศูนย์ลง มา ต่อไป เจ็ดคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ที่เราท่องสูตรคูณไม่มีนะคะ มีแต่เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ ซึ่งมันเกินสิบเป็นค่าที่ใช้ไม่ได้ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเลือกตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด ด้านบนก็ใส่เลขหนึ่งค่ะ ด้านล่าง เจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ดใส่เครื่องหมายลบ สิบลบเจ็ดก็ได้สาม เอาศูนย์ลงมา ต่อไปเจ็ดคูณอะไรได้สามสิบ ท่องสูตรคูณแม่เจ็ดต่อ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด เจ็ดห้า สามสิบห้า เจ็ดคูณอะไรได้สามสิบมีไหมคะ ไม่มี มีที่ใกล้เคียงก็คือ เจ็ดสี่ ยี่สิบแปด ฉะนั้นด้านบนนักเรียนก็ใส่เลข สี่ เจ็ดคูณสี่ เท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ ใส่เครื่องหมายลบ สามสิบ ลบยี่สิบแปด ศูนย์ลบแปดไม่ได้ ไปยืมสาม สามเหลือสอง สิบเป็นศูนย์เป็นสิบ ลบกันเหลือสอง ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เศษสอง นักเรียนก็ตอบหนึ่งร้อยสิบสี่ เศษสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ เศษสอง ตรวจคำตอบ คำตอบที่ได้คูณกับตัวหารบวกด้วยเศษก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสี่คูณเจ็ด แล้วก็บวกสองใส่วงเล็บให้ด้วยนะคะ ลองคูณดูค่ะ หนึ่งร้อยสิบสี่คูณเจ็ด เจ็ดสี่เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปด เขียนแปดทดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ด บวกสองเป็นเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด แล้วก็บวกกับสอง ก็เป็นแปดร้อย เท่ากันนะคะกับตัวตั้งแสดงว่าข้อนี้คำตอบที่เราได้ถูกต้องค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ตัวตั้งเขียนไว้ด้านใน ตัวหารเขียนไว้ด้านนอก เช่นเคยนะคะ ทำยังไง ท่องสูตรคูณแม่ไหนคะ ท่องสูตรคูณแม่เก้า เริ่มหารตัวแรกที่เลขหก อ่ะ เก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด เก้าคูณอะไรได้หกไม่มีใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใส่เก้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ ด้านบนนักเรียนก็ต้องใส่เลขศูนย์ ด้านล่างนะคะ เก้าคูณศูนย์ ได้เท่ากับศูนย์ใส่เครื่องหมายลบ หกลบศูนย์ก็ได้อะไรคะ หกลบศูนย์ก็ได้ศูนย์ เอาศูนย์ลงมา ต่อไปนักเรียนก็ดูค่ะ เก้าคูณอะไรได้หกสิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง อ่ะ เกินไปแล้วนะคะ หกคูณอะไรได้ เก้าคูณอะไรได้ หกสิบ ไม่มี มีที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็คือ เก้าคูณหก ได้ ห้าสิบสี่ ข้อนี้ด้านบนนักเรียนก็ใส่เลข หก เก้า คูณหก เท่ากับ ห้าสิบสี่ ใส่เครื่องหมายลบ ขีดเส้นใต้ หกสิบ ลบ ห้าสิบสี่ นะคะ ก็ได้ หก เอาศูนย์ลงมา ต่อไปนักเรียนก็ดูอีกค่ะ เก้า คูณอะไรได้ หกสิบ เมื่อกี้เราคิดได้คำตอบแล้วนะคะ ก็คือ เก้า คูณหก ได้ ห้าสิบสี่ เพราะว่า เก้า คูณอะไรได้ หกสิบ ไม่มี ฉะนั้นด้านบนนักเรียนใส่เลขตัวเดิมค่ะ ใส่เลข หก ด้านล่างก็เป็น ห้าสิบสี่ ใส่เครื่องหมายลบ เก้า คูณหก นะคะ เท่ากับ ห้าสิบสี่ หกสิบ ลบ ห้าสิบสี่ ก็ได้ หก ขีดเส้นใต้ นักเรียนต้องขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เพราะถ้านักเรียนฝึกทำแล้วนักเรียนไม่ขีดเส้นใต้นะคะ อาจจะทำให้นักเรียนนะคะทำพลาดได้คำตอบที่ได้ก็คือ หกสิบหก เศษ หก ตรวจคำตอบเหมือนเดิมค่ะ คำตอบที่ได้ คูณกับตัวหารก็คือคูณกับ เก้า บวกกับเศษก็คือเลข หก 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 คูณ เก้า เก้า คูณหก ได้ ห้าสิบสี่ ก็เขียน สี่ ทด ห้า เก้า คูณหก ห้าสิบสี่ บวกอีก ห้า เป็นเท่าไหร่คะ ห้าสี่แล้ว ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ก็เป็น ห้าสิบเก้า บวกอีก หก นะคะ ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย หกร้อย ซึ่งเท่ากันนะคะกับตัวตั้ง แสดงว่าคำตอบข้อนี้ของนักเรียนถูกต้องค่ะ อ่า เหลือข้อนะคะ ฝั่งไหน ฝั่งขวามือ อันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ